เวลายูเทิร์นนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับบางทีก็ยังไม่กล้านะครับยังกังวลอยู่ว่าจะหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่หมุนพวงมาลัยอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมไล่เป็นทีละ step step ให้เพื่อนๆดูนะครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการหมุนพวงมาลัยนะครับนะครับเราจะหมุนหมด หมุนนิดเดียวหมุนเท่าไหร่หมุนมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อเรายูเทิร์นเราหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่นะครับนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับ ก่อนที่จะไปดูกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะครับ กดหรือยังเอ่ยกดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ นะครับการยูเทิร์นนะครับสำหรับมือใหม่ยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องยูเทิร์นเราต้องหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่ นะครับการยูเทิร์นนะครับ เป็นการยูเทิร์นเพื่อย้อนกลับไปทางที่เราวิ่งสวนมาดังนั้น วิธีที่เราจะยูเทิร์นให้ได้ดีที่สุดนะครับนั้นเราต้องยูเทิร์นโดยการหมุนพวงมาลัยให้หมดครับนะครับเราต้องหมุนให้หมดนะครับให้กระจกมองข้างนะเลย ฟุตบาทปุ๊บนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยให้หมดครับ หมุนพวงมาลัยให้หมดครับปุ๊บ แล้วนะครับค่อยๆค่อยๆเติมคันเร่งไปครับช้าๆนะครับปล่อยรถไหลเติมคันเร่งเบาๆครับนะครับนะครับพอรถตั้งตรงปั๊บคือล้อตรงครับปุ๊บนะครับคือล้อตรงนะครับนี่ครับขับไปเรื่อยๆครับ วิธีการยูเทิร์นนะครับที่มือใหม่ต้องรู้นะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับเราต้องหมุนให้หมดนะครับ นะครับวิธีการหมุนพวงมาลัยในการยูเทิร์นเราต้องหมุนให้หมดครับเราจะหมุนนิดเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่า ยิ่งหมุนหมดเยอะเราก็ยิ่งเลี้ยวได้ง่าย นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ การยูเทิร์นนะครับ เรากลับรถนะครับความเร็วเราต้องช้าๆนะครับนะครับกระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทปุ๊บหมุนรอครับด้านหน้า ซ้ายมือนะครับมีรถใหญ่มานะครับเราอย่าเพิ่งไปครับเราหมุนพวงมาลัยครับหมุนหมดเลยนะนี่ผมหมุนหมดเลยนะครับนะครับแล้วเราก็ดูครับดูด้านหน้าครับมีรถมาไหม รถกระบะคันสีขาวหมดแล้วไม่มีรถนะครับเราค่อยๆไปครับค่อยๆปล่อยเท้าจากเบรกนะครับแล้วเติมคันเร่งเบาๆครับเติมคันเร่งเบาๆปุ๊บนะครับค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับนี่ครับรถค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับเรามือใหม่เราช้าๆครับนะครับพอรถตั้งตรงปุ๊บนะครับคือรถตรงครับปุ๊บคือรถตรงเรียบร้อยปุ๊บเราก็ขับไปครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมนะครับดูด้านหลังนะครับมีรถมาไหมไม่มีเราก็ขับของเราไปนะครับแบบนี้เลยครับนะครับ เรามาดูกันอีกทีนะครับด้านหน้าขวามือครับปุ๊บเราจะยูเทิร์นฝั่งขวามือนะครับดูกระจกมองข้างนะครับมีรถมาไหมไม่มีนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับ ขับรถมาครับปุ๊บนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลยฟุตบาทนะครับเลยหรือยังเลยหรือยัง เลยแล้วครับเลยแล้วหมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาให้หมดครับค่อยๆช้าๆนะครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับปล่อยรถไหลไปนะครับปล่อยรถไหลไปปุ๊บนะครับ นะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับค่อยๆไปนะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะช้าๆครับพอรถตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงครับปุ๊บคือล้อตรงแล้วเราก็ไปปุ๊บนะครับแล้วอยู่มันเป็นรถ2เลนนะครับเราหมุนยูเทิร์นมาปุ๊บเราอยู่เลนซ้ายสุดนะครับเลนฝั่งขวาเข้ามาปุ๊บเข้ามาด้วยความเร็วก็ปล่อยเข้าไปนะครับเราอยู่ฝั่งซ้ายช้าๆนะครับนะครับนี่แหละครับเวลาการยูเทิร์นนะครับยูเทิร์น กลับรถนะครับวิ่งสวนทางกลับไปยังทางที่เรามานะครับดังนั้นนะครับเราต้องยูเทิร์นเราต้องหมุนพวงมาลัยให้หมดครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับเปลี่ยนเลนมาอยู่เลนขวาสุดนะครับไม่มีรถมานะไม่มีครับนะครับเราก็ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับปุ๊บเลยหรือยังเลยแล้วหมุนพวงมาลัยให้หมดครับปุ๊บหมุนให้หมดเลยครับ ค่อยๆปล่อยรถไหลดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับปล่อยรถไหลไปช้าๆครับไปไหลไปช้าๆนะครับปุ๊บนะครับพอรถจะตั้งตรงปุ๊บคือล้อตรงครับ นะครับพอเราคือล้อตรงเสร็จแล้วนะครับเราก็ขับตรงไปนะครับพี่ตั้มครับถนนแถวบ้านนะโอ้ยเลนมันแคบอะเวลายูเทิร์นมากลัวมันไม่พ้นสักทีอะเราจะมีวิธีการยังไงเวลาเรายูเทิร์นครับ อย่างนี้นะครับเวลาเพื่อนๆยูเทิร์นนะครับแล้วกลัวว่า ไม่พ้นนะกลัวว่ายูเทิร์นแล้วไม่พ้นนะครับมีวิธีอย่างนี้ครับนะครับ นะครับเดี๋ยวผมยูเทิร์นให้เพื่อนๆดูนะเปิดไฟเลี้ยวขวามาดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีไหมไม่มีครับปุ๊บนะครับเราพยายามชิดเลนซ้ายให้สุดครับ ชิดเลนซ้ายให้ได้เยอะที่สุดเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับ ชิดเลนซ้ายนะครับชิดเลนกลางนะแบ่งกลางปุ๊บ ดูกระจกมองข้างครับเลยยังพอเลยปุ๊บนะหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดครับปุ๊บนะครับนี่ครับพอเราหมุนมาปุ๊บนะครับเราดูฝั่งซ้ายไม่มีรถนะครับ เราก็ปล่อยรถไหลไปครับนี่ครับเราไม่ต้องกลัวว่ารถเราจะไปปีนฟุตบาทฝั่งซ้ายนะ พี่ตั้มทำอย่างนี้เพื่ออะไรครับนะครับอย่างนี้ครับถ้าเราชิดฝั่งซ้าย เราจะมีวงเลี้ยวในการตีวงฝั่งขวาได้เยอะ เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเวลาเราจะยูเทิร์นนะครับบางทีเราเห็นรถกระบะนะครับเขาวิ่งมาแล้วเขาออกซ้ายหรือปุ๊บนะแล้วค่อยตีวงเลี้ยวขวานี่แหละครับเขาเป็นการ เพิ่มพื้นที่ในการตีวงนะครับ เหมือนกันครับนะครับเราเป็นรถเก๋งนะครับระยะการเลี้ยวเราสั้นกว่ากระบะเราก็ไม่ต้องตีวงออกซ้ายเยอะครับเราแค่ชิดเส้นปะฝั่งซ้ายให้ได้เยอะกว่านะครับนะครับ อย่างนี้ครับเนี่ยนะครับเราชิดฝั่งซ้ายครับนะครับเอาพวงมาลัยนะครับชิดฝั่งซ้ายนะครับแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวาครับนะครับชิดฝั่งซ้ายไว้ครับเราจะมีระยะห่างเยอะเยอะเลยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราจะมีระยะห่างเยอะเลยนะครับให้กระจกมองข้างนะครับเลย ยังเลยแล้วหมุนครับหมุนปุ๊บนะครับหมุนค้างไว้ครับหมุนค้างไว้นะครับนี่ผมหมุนค้างไว้นะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บเรา ชะลอก่อนชะลอก่อนนะครับให้มอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บเราก็ค่อยๆเติมคันเร่งไปครับเห็นไหมครับเราจะมีช่องว่างฝั่งด้านหน้าฝั่งซ้ายเยอะเลยนะครับพอรถใกล้จะตรงปุ๊บคือล้อตรงครับ คือล้อตรงเราอยู่เลนซ้ายนะครับเราขับช้าเราอยู่เลนซ้ายครับรถที่เขามาเลนขวาเขาก็จะได้ไปได้นะ เห็นไหมครับ เรายูเทิร์นอย่างปลอดภัยด้วยยูเทิร์นเราไม่กิน เราไม่ปีนออกข้างทางด้วยนะครับนะครับนี่แหละครับเวลาเรายูเทิร์นนะครับเพื่อนๆมือใหม่นะผมแนะนำนะครับ เราหมุนพวงมาลัยก็ต้องหมุนให้หมดเราจะหมุนหมดได้ก็ต่อเมื่อให้กระจกมองข้างนะครับเลย ฟุตบาทนะครับเลยฟุตบาทไปปุ๊บเราก็หมุนพวงมาลัยดูอีกทีนึงครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีชิดนะครับเราเอากระจก พวงมาลัยชิดฝั่งซ้ายไว้นะครับ กระจกมองข้างเลยหรือยังเลยหรือยังเลยแล้วหมุนพวงมาลัยให้หมดนะครับหมุนให้ไวครับหมุนให้ไวนะครับยิ่งหมุนเร็วเราก็ยังมีพื้นที่ในการยูเทิร์นได้ดีมากขึ้นนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าล้อแม็กฝั่งซ้ายจะไปคู่ฟุตบาทนะนะครับรถ ล้อตรงปุ๊บรถเราตรงใช่ไหมเราก็คืนล้อตรงครับเนี่ยครับผมนี่แหละครับนี่คือการยูเทิร์นสำหรับมือใหม่นะลองนำไปปฏิบัติดูครับนะครับเวลาเพื่อนๆยูเทิร์นแล้วเจอถนนแคบๆนะครับเราชิดกลางๆเลนไว้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงนะนะครับเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราจะยูเทิร์นนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีนะไม่มีไปปุ๊บครับเราก็เอาพวงมาลัยเราครับชิดเส้นประฝั่งซ้ายไว้นะครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ครับแตะเบรกเบาๆนะครับแตะเบรกเบาๆนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับดูปุ๊บเลยหรือยังเลยฟุตบาทเลยแล้วหมุนนะครับหมุนให้ไวครับหมุนให้หมดเลยครับ ดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีนะเราก็ค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับเติมคันเร่งเบาๆนะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะเห็นไหมครับรถเราไม่ไปเลยไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับไม่เลยไปขอบถนนฝั่งนู้นเลยนะครับเพราะว่าเราชิดฝั่งซ้ายเรามีพื้นที่ในการตีวงแล้วเราหมุนพวงมาลัยให้ไวนะครับ หมุนให้สุดให้ไวนะครับแล้วทีนี้ยูเทิร์นนะครับสองเลนแคบๆอย่างนี้เรายูเทิร์นได้สบายๆเลยนะนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับเวลายูเทิร์นนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับบางทีก็ยังไม่กล้านะครับยังกลัวอยู่ว่ายังกังวลอยู่ว่าจะหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่หมุนพวงมาลัยอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวผมไล่เป็นทีละ step step ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันดับแรกนะครับตอนที่เราจะยูเทิร์นนะครับเราชิดฝั่งขวามาแล้วใช่ไหมครับเราจะยูเทิร์นนะครับเราวิ่งเข้ามาปุ๊บนะครับมานะครับเราวิ่งเข้ามาอันดับแรกนะครับเราดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนนะครับดูว่าให้เลยฟุตบาทให้เลยเสาให้เลยจุดที่จะยูเทิร์นนะครับเมื่อเลยมาแล้วนะครับหักพวงมาลัยขวาให้หมดเลยครับ พี่ตั้มครับถ้าเราหักพวงมาลัยขวาเสร็จแล้วเราจะไม่ปีนฟุตบาทเหรอไม่เป็นไรครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นรถเก๋งนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นรถเก๋งนะกระจกมองข้างเลย จุดยูเทิร์นเลยฟุตบาทเลยเสามาปุ๊บเพื่อนๆหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดนะครับผมกล้าการันตีเลยครับรถไม่ปีนฟุตบาทแน่นอนครับนะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับหมุนให้หมดแล้วนะครับก็ปล่อยรถไหลไปครับโค้งไปโค้งไปปุ๊บนะครับโค้งไปปุ๊บเมื่อโค้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถกำลังจะตั้งตรงนะครับเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงรอไว้เลยนะครับปุ๊บ เมื่อรถตั้งตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถเราก็ล้อตรงปุ๊บเราก็ขับไปได้เลยนะ นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ยูเทิร์นในจุดที่ถนนมันแคบนะครับนะครับถ้าถนนมันแคบเราจะยูเทิร์นยังไงให้เราไม่ต้อง ไปแล้วนะครับฝั่งซ้ายมือเราไม่พ้นนะครับวิธีง่ายๆนะครับก็คือว่า ก่อนที่เราจะยูเทิร์นนะครับเราชิดฝั่งซ้ายนะครับ ชิดเส้นฝั่งซ้ายไว้นะครับว่าจะเป็นเส้นปะหรือว่าเส้นขอบของเลนที่เรายูเทิร์นนะครับเรา ชิดเลนฝั่งนี้ไว้นะครับนี่ครับสมมติว่านี่คือเลนที่เขาวิ่งไปเลนความเร็วสูงนะครับเลนขวาอันนี้คือเลนที่จะยูเทิร์นนะครับ เส้นตรงกลางตรงนี้แหละครับเราชิดฝั่งเรารถเรานะครับชิดเส้นนี้ไว้นะครับเราชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับแต่ไม่ต้องคล่อมเส้นนะ ชิดให้ได้เยอะที่สุดนะครับไม่ต้องคล่อมเส้นนะชิดให้เยอะที่สุดนะครับ ชิดไปครับขับตรงไปครับขับตรงไปเรื่อยๆปุ๊บนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับกระจกมองข้างเลยจุดยูเทิร์นเลยฟุตบาทเลยเสาปุ๊บหมุนพวงมาลัยให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับหมุนไว้รอเลยครับ ตอนที่หมุนรถไหลเบาๆรถไหลเบาๆเท้าอยู่ที่เบรกนะครับเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ เราก็ปล่อยรถไหลไปโค้งไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงกลางยูเทิร์นมองไปที่กระจกนะครับมองดูว่ามีด้านหน้าทางฝั่งซ้ายมีรถมาไหมมีรถมาไหมเอ่ยดูดีๆนะครับถ้าเรามั่นใจแล้วว่าไม่มีรถมาเราก็ยกเท้าออกจากเบรกนะครับแต่เท้ายังอยู่บนเบรกนะครับแล้วก็ปล่อยรถไหลไปปึ๊บ รถโค้งไปปึ๊บโค้ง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 ไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูว่ารถเราตั้งตรงไหมรถเราใกล้จะตรงปุ๊บเราก็คืนล้อตรงปั๊บมาพอคืนล้อตรงปุ๊บเราก็ขับไปได้เลยนะ ประมาณนี้นะครับนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับเวลายูเทิร์นนะครับ กระจกดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเลยจุด ยูเทิร์นเลยฟุตบาทเลยเสาไปหมุนขวาให้หมด หมุนให้หมดเสร็จแล้วนะครับเราก็ปล่อยรถไหลไปถ้าถนนที่ยูเทิร์นมันแคบมันมี2เลนเลนเดียวเราชิดฝั่งซ้ายให้ได้เยอะที่สุดนะครับแต่ไม่ต้องถึงกับต้องคล่อมเลนนะอาจจะเหยียบเส้นก็ได้ถ้ามันแคบมากๆเราก็อาจจะเหยียบเส้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกพี่ตั้มยังไงมันก็ต้องคล่อมเส้นนะถ้าไม่คล่อมเส้นยูเทิร์นไปยังไงก็ไม่พ้น ถ้าเพื่อนๆจะคล่อมเส้นนะดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายว่ามีรถมาไหมดูดีๆนะครับถ้าไม่มีรถมาเราคล่อมเส้นไว้ได้เลยนะ ถ้าไม่มีรถมาเราคล่อมเส้นไว้ปุ๊บแล้วก็ค่อยตีโค้งมาปุ๊บเพื่อเรายูเทิร์นครั้งเดียวจะได้ผ่านนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะเราเป็นมือใหม่เราไม่กล้าเราไม่รู้ว่า จะผ่านไม่ผ่านเราค่อมเส้นไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆจะค่อมเส้นดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะ ดูดีๆว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถมาเราจะเพิ่งไปครับ เรารอก่อนให้รถเขาผ่านไปปุ๊บนะครับ เราค่อยค่อมเส้นนะค่อยค่อมเส้นไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ตีโค้งมาปุ๊บมานะครับ เราต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนเริ่มขับรถเป็นแล้วนะครับ เราก็ชิดเส้นฝั่งซ้ายไว้นะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา เลยจุดยูเทิร์นเลยฟุตบาท เลยเสาที่บอกว่ายูเทิร์นนะครับ เราก็หมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาแล้วปล่อยเบรกนะครับ เท้าปล่อยเบรกแล้วก็ปล่อยรถยูเทิร์นไปปุ๊บมานะครับยูเทิร์นไปปุ๊บนะครับ พอยูเทิร์นไปปุ๊บเราก็ดูดีๆนะครับ พอรถตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนล้อตรงไปครับเราก็จะอยู่เลนฝั่งซ้ายพอดีนะครับ ส่วนเลนฝั่งขวาที่เขาวิ่งตามหลังมานะครับเขาก็จะไปของเขานะครับเขาวิ่งมาด้วยความเร็วเขาปล่อยเขาไปครับ เรายูเทิร์นมาเรายังออกตัวได้ไม่เร็ว เราก็อยู่เลนซ้ายนะครับยูเทิร์นมาปุ๊บนี่หมายถึงว่า2เลนนะครับ2เลนหรือ3เลนนะครับเราก็ยูเทิร์นลงมาฝั่งซ้ายนะครับปุ๊บนะครับ พอยูเทิร์นมาฝั่งซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเรารถช้าเราเพิ่งออกตัวนะครับ เราก็อยู่เลนซ้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นถนนใหญ่ถนน main หลัก หรือว่าถนนที่มันมีเลนรองรับการยูเทิร์นอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าเรายูเทิร์นในที่แคบๆนะครับเลนแคบๆยูเทิร์นในเขตชุมชนนะครับ เราก็ดูดีๆนะครับ ยูเทิร์นแล้วก็ข้ามไปฝั่งซ้ายนะครับ นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนงงสงสัยอะไรยังไงนะครับ หรือว่าจะถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะครับมือใหม่ยังไม่รู้นะครับว่าเราต้องหมุนพวงมาลัยยังไงนะครับนะครับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะในการยูเทิร์นนะครับเราหมุนพวงมาลัยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ นะครับเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อเรายูเทิร์นเราต้องหมุนพวงมาลัยให้หมดครับนะครับแต่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ครับก่อนที่เราจะยูเทิร์นนะครับเราให้กระจกมองข้างฝั่งขวานะ ให้เลยขอบฟุตบาทนะครับที่เราจะยูเทิร์นนะครับ เมื่อกระจกมองข้างเลยปุ๊บเราหมุนพวงมาลัยขวาให้หมดครับนะครับหมุนให้หมดแล้วเราก็ค่อยปล่อยรถไหลไปนะครับก่อนที่เราจะปล่อยรถไหลไปเราก็มองกระจกมองข้าง เรามองกระจกไปทางฝั่งซ้ายดูว่ามีรถมาไหมถ้ามีรถมาเราก็ชะลอก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีรถเรียบร้อยแล้วปุ๊บหรือว่ามีรถคันสุดท้ายวิ่งมาเราก็ช้อนท้ายนะครับก็เลี้ยวตามเข้าไปเลยนะ นี่ครับก็เป็นวิธีในการยูเทิร์นนะครับในการหมุนพวงมาลัยนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับยูเทิร์นหมุนให้หมดครับนะครับยิ่งหมุนเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะครับนะครับจำง่ายๆเลยครับหมุนพวงมาลัยให้หมดครับ ง่ายที่สุดเลยนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะในการยูเทิร์นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับงงสงสัยหรือว่ามีคำถามอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะมีกระดิ่งนะครับให้เพื่อนๆกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับได้รู้ได้ทราบนะว่ามีทริคใหม่มานำเสนอให้เพื่อนๆเพื่อนๆก็จะได้ดูนะครับทริคใหม่ๆ วิธีขับใหม่ๆ เพิ่มความรู้ใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ